สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายยูสุบ่องสุบอนเนาะค่ะ มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องคนอีสานแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะบ่ได้พ้อกันโดนเนาะ <coughs> จากที่เอ่อกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดเนาะค่ะก็กลับขึ้นมาเฮ็ดงานคือเก่ามาทำงานคือเก่าค่ะก็อ่าหลังจากปิดโควิดแล้วก็มาสู่ต่อค่ะ มาสู่ต่อมาทำงานคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มีแนวมานำเสนอค่ะ มีแนวมานำเสนอ ให้เบิ่งค่ะแทนแทนแทนเห็นบ่จ้ะตัวนี้สิเป็นทุเรียนภูเขาไฟค่ะ ทุเรียนศรีสะเกษพอดีน้องสาวเพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะ ทุเรียนภูเขาไฟจ้ะ เดี๋ยวสิแกะให้กิน <laughs> เดี๋ยวสิแกะแกะแล้วมากินนำกันด้วยค่ะจักสิเป็นแนวใดเนาะแกะก็บ่เป็นเนาะค่ะ เดี๋ยวมาลองเบิ่งเนาะ เดี๋ยวมาตามผลเนาะค่ะว่าแกะออกมาแล้วมันสิเป็นแนวใดค่ะ เดี๋ยวขอเวลาแกะก่อนเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง อันนี้แกะออกมาแล้วเด้อจ้านี่ ยังบ่แกะยังบ่แล้วเนาะจ้าแกะยังบ่แล้วอึ๊บนี่แกะบ่เป็นเนาะค่ะ แกะไม่เป็น แกะไม่เป็นเนื้อสวยอยู่ด้วยจ้ะว้าว นี่ค่ะ เห็นบ่ว้ายลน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 เดี๋ยวชิมให้เบิ่งค่ะ อืม หวานหวานค่ะ หวานหอม หวานหอมค่ะ อันนี้ทุเรียนภูเขาไฟเนาะ ทุเรียนศรีสะเกษจ้ะ หวานหอม รสชาติก็หวานหอมค่ะอืมหวานจริงๆ หวานจริงๆ หวานหอมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแกะให้เสร็จก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ จ้า ผลงานกัดแล้วๆเนาะค่ะ อันนี้ก็คือสองหน่วยเนาะค่ะที่แกะว่างหันนี่จ้า ลองชิมให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะ ทุเรียนภูเขาไฟของศรีสะเกษค่ะ หวานหอมค่ะ หวานหอมเนาะค่ะ แต่ว่าภูเขาก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะแต่สีเขาสวย สีสวยค่ะ อันนี้กำลังกินเนาะค่ะกำลังสุกกำลังกินพอดีเนาะจ้ะชิมให้เบิ่งอีกจักเม็ดนึงค่ะ อืม หวานค่ะหวานเลย หวานหอม